สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนคนเดินบ้านคำชะอีนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวชมงานค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขายอะไรคะ
มีบัวลอยแล้วก็มีลาบเป็ดทอดหัวเป็ดค่ะ
อ๋อ มีบัวลอยลาบเป็ดด้วย
มีหลายแบบมีหม่ำแล้วก็หัวเป็ดทอด
ลาบเป็ดเท่าไหร่คะ
สามสิบค่ะ
อันนี้ล่ะ
อันนี้อันนี้สิบอันนี้สิบอันนี้สิบบาท
อ๋อมีว่ำด้วย อืม มีอันนี้ด้วย ในนี้มีอะไรคะ เป็นลูกชิ้นนึ่ง ว้าว อืม เดี๋ยวแวะมาอุดหนุนนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ อันนี้มกเผลออันนี้มกเผลอว้าว ได้มกหนูหอม มกหนูหาเองวะจ้า ส้มผักเซนส้มผักอ๋อส้มผักเองเองบอกผักปลูกเอง ดีงามอันนั้นเท่าไหร่คะ ส้มผัก ส้มผัก
ผักถุงละสิบ
ส้มผักถุงละสิบ
แหนมหมูถุงละสิบ
อืม
หมูถุงละยี่
หม่ำก็ทำเองบอก อ๋อ มะขามเด๋
ถุงละห้าสิบ
มะขามถุงละห้าสิบทำเองหมดเลย อันนี้กำลังจะย่างข้าวจี่ ข้าวจี่อันเท่าไหร่ก้อนละห้าบาท น่ารักมากเลย เดี๋ยวมาอุดหนุนนะคะ ร้านนี้ขายอะไรคะ
ขายนะคะขายยำค่ะขายตำค่ะ
แม่ค้าแซ่บมากเลยค่ะ
这次我真的睡着了。
มียำอะไรบ้างคะ
ยำรวม
ยำรวม เอายำหน่อยค่ะ
เอายำหรือเอาต ยำรวมแล้วก็ตำทะเลรวม
ตำนี่คือส้มตำเหรอ
ำนี่ไงตำทะเล
อ๋อตำทะเล
ตำทะเลรวมค่ะ
อ๋อตำทะเลรวม
ตำส้มตำด้วย ยำก็ยำทะเลรวมยำรวมมิตร
หนูเอาแบบสุกเด้อ
อร่อยนะคะ โอเคค่ะ ส้มตำเก้าล้านค่ะ
ส้มตำเก้า ร้านมีอะไรบ้างคะนี่
ตำกล้วยตำป่าแล้วก็ ตำซั่วจ้ะ
อ๋อ แม่ค้าสวยมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไข่อันละเท่าไหร่คะ
สี่หกลูกยี่สิบบาทค่ะ
อ๋อหกลูกยี่สิบบาท อันนี้ล่ะคะ
ไข่ป๊อปห้าบาทค่ะ
ไข่ป๊อปชิ้นละห้าบาทเองค่ะทุกคน น่ากินมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือผักคะน้าปลูกเองเหรอคะ
ค่ะปลอดสารพิษ
โอ้ย
กำละสิบบาท
กำละสิบบาทเองปลอดสารพิษด้วย ดีมากเลยค่ะ อ๋อสังขยาเหลือเท่านี้ แล้วก็มี
แล้วแหนมก็หมดแล้ว
กล้วยฉาบ
ไม่ฉาบ
กล้วยฉาบค่ะทุกคน ถุงละสิบบาทนะคะอันนี้
ถุงละสิบบาท
แล้วมีก็แล้วก็มี
อันนี้ละมุดปลอดสารพิษ
ละมุดปลอดสารพิษ
โลละสี่สิบเหลือแค่นี้
โลละสี่สิบเหลือถุงเดียว
มันเชื่อมนี้ถุงละยี่สิบ
มันเชื่อมถุงละยี่สิบอืม น่ากินมากเลยค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะ
ตัวนี้เข้า เข้าเลยไลท์เบอรี่
ไรเบอรี่อะถุงเท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาทโลละห้าสิบบาท
อืม โลละห้าสิบบาทนะคะทุกคน ถ้าใครสนใจมาอุดหนุนได้นะคะ ที่บ้านคำชะอี ถนนคนเดินค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือขายอะไรคะ
ขายหมูปิ้งนมสดค่ะ
หมูปิ้งนมสดไม้เท่าไหร่คะ
บาทค่ะ
อ๋อสิบบาทมีข้าวเหนียวด้วยใช่ไหมคะ
ข้าวเหนียวขายค่ะห้า
ข้าวเหนียวเท่าไหร่คะ
ห้าบาทสิบบาทค่ะ
อ่า
แล้วแต่คนจะซื้อค่ะ
ยำมะม่วงจ้า
สวัสดีค่ะ
จ้า
ยำมะม่วงเหรอคะ
จ้ายำมะม่วงกุ้งสดจ้า
เท่าไหร่คะ
สามสิบบาทจ้า
อ๋อ อันนี้คือเมนูเด็กๆ
จ้า
อ่า
อ่ะใช่บอก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นพันธุ์อะไรคะ
หลายพันค่ะ พันทองดีพันแตงกวาก็มีค่ะ
อ๋อ ขายยังไงคะ ลูกเท่าไหร่คะ
อ๋อ มันมีสามขนาดค่ะ สองลูกร้อย สามลูกร้อย สี่ลูกร้อยค่ะ
อ๋อ ปลูกเองไหมคะ
อ๋อ หัวหน้าเกษตรเอามาให้ขายให้ค่ะ ของไร่มาโนดไร่มาดค่ะ อยู่บ้านนนยางค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่
รสชาติอร่อยดีไหมคะ
อร่อยดีค่ะ หวานกรอบค่ะ มะขามหวานด้วยค่ะ
มีมะขามหวานด้วยมะขามหวานนี่คือเอามาจากไหนคะ
这次我真的睡着了。
มาจากไร่มาดเหมือนกันค่ะ
อ๋อไร่บ้านเหมือนกัน
ค่ะ
ขายถุงเท่าไหร่คะมะขาม
ถุงละร้อยถุงละห้าสิบบาทค่ะ
อ่า สวัสดีค่ะ ทาโกยากิขายยังไงบ้างคะ
หมึกลูกยี่สิบบาทครับผม กล่องละยี่สิบบาท
อ๋อกล่องละยี่สิบบาท มีไส้อะไรบ้างคะ
มีปลาหมึกปูอัดไส้กรอกชีสกุ้ง แล้วก็ยำสาหร่ายครับ
อ๋อพ่อค้าแม่ค้ามาจากไหนคะเนี่ย
บ้านห้วยทราย
โอ้ใกล้กันบ้านห้วยทรายนะคะ มาอุดหนุนกันได้นะ
มาอุดหนุนเด้อ
มาอุดหนุนกันได้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นร้านลูกชิ้นทอดขายยังไงบ้างคะ
มีถุงละยี่สิบเป็นชุดชุดกับปลากระเปิดทอด
อ๋อ
ย่างกระเพาะปลา
อ๋อมีหลายอย่างเลยนะคะ ลูกชิ้นนี่ไม้เท่าไหร่คะ
สิบบาทจ้า
โอ้ไม้ละสิบบาทได้เยอะมาก น้ำจิ้มพริกเผานะคะ ส่วนอันนี้เป็นกระเพาะปลา กระเพาะปลาสี่สิบบาท อันนี้แม่ค้ากำลังย่างลูกชิ้นอยู่นะคะ แม่ค้ามาจากไหนคะ
这次我真的睡着了。
มาจากวัดหนองเอ็นดง สวัสดีค่ะ ขายอะไรบ้างคะ
เยอะแยะเลยค่ะ
อันนี้นึ่งอะไรคะ
ลูกชิ้นจ้าสวย
อ๋อลูกมีลูกชิ้นด้วย
ลูกชิ้นอร่อย
ไหนคะ
อืมปูอัดอืมนางไก่อร่อยมากเลย
ไม้เท่าไหร่คะลูกชิ้น
ไม้ห้าบาทเองจ้า
อ๋อไม้ห้าบาทเองนะคะ สวัสดีค่ะ มะขามแช่อิ่มถุงเท่าไหร่คะ
ถุงเล็กยี่สิบจ้าถุงใหญ่หนึ่งโลเจ็ดสิบบาท
อ๋อ โลละเจ็ดสิบบาท สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โคกหนองนาพระนาวานค่ะ
ขายอะไรบ้างคะ
อันนี้มีมะขามแช่อิ่ม อันนี้เป็นเมี่ยงสดนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ไข่แล้วก็หมูมะนาว แล้วก็อันนี้ผลไม้จากสวนพนาวันค่ะ
อ๋อ
มีก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวส้มตำด้วยใช่ไหม่คะ
ใช ก๋วยเตี๋ยวส้มตำคือหม้อกำลังร้อนเลย
อ๋อค่ะ
这次我真的睡着了。
ก๋วยเตี๋ยวไก่หมูเป็ด
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ
หมู อืมหม้อกำลังร้อนเลยค่ะ
ใช่หมอค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวแวะมาอุดหนุนนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขายส้มตำครกเท่าไหร่คะ
สามสิบห้าสิบจ้า
สามสิบห้าสิบปลาร้านัวมาก
อร่อยอร่อย
มีข้าวหลามด้วยเดี๋ยวมาอุดหนุนค่ะ อันนี้ผักปลูกเองเหรอคะ
อยากปลูกเอง
อืม
ขายเอง
มีไก่ด้วย อันนี้ไก่บ้านหรือว่าไก่ ไก่พันธุ์อ๋อ เท่าไหร่คะไก่พันธุ์ ห้าสิบบาทชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขายอะไรบ้างคะ
ขายน้ำเต้าหู้ออร์แกนิกค่ะ
อ๋อ
เป็นน้ำเต้าหู้ออร์แกนิกไม่มีกลูเตน ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ ไม่มีแลคโตสค่ะ มีทั้งแบบต้มแล้วก็แบบชง แต่วันนี้พี่นุชขายแบบชงอย่างเดียว
อ๋อ
เพราะว่าต้มไม่ทันค่ะ
ค่ะ
งานเยอะก็ขายแบบแบบแบบชงแล้วก็เป็นบุฟเฟ่ต์เครื่องนะคะ
อืม อ๋อ
这次
แก้วละยี่สิบ
ค่ะ
我真的睡着了。
แก้วใหญ่ยี่ห้าแล้วก็เครื่องให้ลูกค้าตักเองได้เลยนะคะ
แก้วละยี่สิบ อืม <chuckles>
มีเครื่องดื่มสมุนไพรมีกาแฟแล้วก็ใช่มีผ้าไทยด้วย
มีหลายอย่างเลย อ่า
ไปบูธนั้นก็จะมีขนมเปี๊ยะลาวาพี่จอยนะคะ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขายอะไรบ้างคะ
มีขนมเปี๊ยะลาวาค่ะไส้เยอะแยะมีมะขามกวนบ้านเรา
ค่ะ อ่า นี่นะคะมะขามกวนน่ากินมากเท่าไหร่คะมะขาม
มะขามบ้านเรา หกห้าสิบบาท
อืมกระปุกละห้าสิบบาทนะคะ
อืม มีขนมนี่ด้วยขนมเทียนแก้ว
ขนมเทียนแก้วน่ากินมากเลยถุงเท่าไหร่คะ
กิโลละร้อยสี่สิบค่ะ
อืมกิโลละสี่สิบทำเองเหรอคะ
เปี๊ยะลาวา ตัวนี้ซื้อมา
อ่ารับมา
อันนี้มะขามที่ทำเอง
มะขามทำเอง
เปี๊ยะลาวาไส้ทะลักไส้ช็อกโกแลตไส้ไข่เค็ม
เจ๊ลาวาเท่าไหร่คะ
เปี๊ยะลาวามีหกสิบห้ากับร้อยห้าสิบค่ะ
อ่าค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะขายอะไรบ้างคะนักขนมจีน
จีนจีนน้ำยาปักใต้นะครับ
อ๋อมีมีมีกี่น้ำยาคะ
มีน้ำยากะทิ น้ำยาป่า
กะทิน้ำยาป่า
แกงไตปลาแล้วก็น้ำยาปูม้าครับ
แกงไตปลาอ๋อแล้วก็น้ำยาปูม้า
这次我真的睡着了。
โหน่ากินอืมผักบุฟเฟ่ต์เหรอคะ
บุฟเฟ่ต์ครับหยิบฟรีได้ทั้งร้านเลยครับ
ขายเท่าไหร่บ้างคะ
ชุดละสี่สิบบาทครับ
ชุดละสี่สิบบาทอ่า
สี่สิบบาทครับบุฟเฟ่ต์ครับ
อ่าค่ะ
ใส่ถ้วยใส่ถุงได้หมดเลยสั่งถุงก็ราคาเดียวครับ
อ่า ค่ะน่ากินมากเลย
มีโต๊ะให้นั่งด้วยนะ
เอาไปด้วยนั่งด้วย
ทานที่ร้านได้ใส่ถุงได้ครับใส่ถ้วยได้
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขายอะไรบ้างคะ
ค่ะ จี้กับข้าวจี้กับข้าว
อ๋อข้าวจี่บะขาม
ขนมแหนม
อืมมีม่ามีแหนม
ค่ะผักกระเดาค่ะ
มีผักกระเดาแล้วก็มีมะขาม
กล้วยค่ะ
อืมมาจากไหนคะ
บ้านนา
อ๋อบ้านนาปุ่งนะคะ
这次我真的睡着了。
อ้าว
ขายอะไรคะ
ขายยำจ้า
ขายยำอุ้ยน่ากินมากเลยค่ะขายยังไงบ้างคะ
ชุดละหกสิบ
ชุดละหกสิบบาท สวัสดีค่ะ โตเกียวขายยังไงคะ
ยืนยืนก่อนให้ยืนแนวเดี๋ยวถ่ายรูปนะครับ
ชิ้นละสิบบาทยี่สิบบาทค่ะ
ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่าน
สิบบาทยี่สิบบาท อันนี้อันเท่าไหร่ธรรมดาสิบบาทค่ะใส่ไข่ยี่สิบ
บุญชอบอุตสาหนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนคำชะอีพิทยาคมนะครับ
อ๋อ พี่เอาธรรมดาอันหนึ่ง
ได้มอบรางวัลนะครับอ่ะยืนยืนที่เราประกอบเรื่องอะไรบ้างนะครับของหมอเอกเอ็นมานะครับบอกกับเพลงอีสานบ้านเฮาเป็นอะไรอันแม็กจะหาพ่อกันได้ครับ
ยามฝนเทลงมาหมูปูปลาลงทงลงใส่เห็ดปวกเห็ดละโงกเห็ดไข่เห็ดเพาะนางฝ่ายแกงใส่ผักอี กระโปะมีนี่ยังได้บัดนี้นะเอามาออกกำลังกายเบิด
แต่เป็นคนชั้นติดดิน เป็นผู้รับใช้จนชิน หูได้ยินแต่คำสั่งงาน